หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองฝันเห็นกำแพงโบราณหรือกำแพงรั้วของบ้านใหญ่ๆทายว่าการงานสิ่งที่คิดไว้จะมีอุปสรรคและมีคนคอยขัดขวางถ้าฝันว่าตนเองปีนกำแพงข้ามไปยังกำแพงอีกข้างหนึ่งได้ทายว่าจะมีโชคลาภและการงานที่คิดไว้หรือกำลังทำอยู่จะประสบผลสำเร็จงดงามแต่จะต้องมีความมานะขยันอดทนเป็นความฝันที่ดีชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ